ทักทายสบายดีจ้าทุกคน
สวัสดีทุกคน
มื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้กับสาว
อ้อยหน้า
ที่เหลือเออโด่งเยอะเนาะ
นี่ทุกคนดอกนึงเห็นแล้วตอนนี้
เดี๋ยวจะเป็นแม่แล้วทุกคน นี่โด่งบางเยอะเลย
ตรงนี้มันก็เอาไปจักโต๊ะได้แล้ว
<laughs> พอจากต่อเฮ็ดต่อมัดเข้าแล้วทุกคนเลย นี่ ปาเต
นี่ทุกคนนี่ได้หลายแห่งทุกคน
ไม่หลายแล้วเนาะ
ตอนนี้จะเขากำลังเอาดอกนี้ทุกคน นี่ทุกคนดอกใหญ่แห้ง
โอ้ ปาด อือหือ อ่า อือหือ ตอนนี้สาวอ้อยนาก็ซ่อมหน่อไม้นะทุกคนเพราะว่าเพ้น ฮักเอาฮักเอาเซกาต้าแล้วจะได้เอามาซ่อมอยู่นอกเนาะ ตอนนี้ก็พาเดี๋ยวเอามาตาป้าหน่อไม้แล้วนะทุกคนนี่ สิเบิกอันสารานก่อน นี่ทุกคนเก่งมากเลยได้ปลาไหล
บ่ค่อยได้น้อย น้อยแหงเนี่ย
เต็มกระต้า ซิเลอร์สาวไอ้หน้า
โอ้ได้ก็เต็มกระต้าแล้วเอากระต้าน้อยกระมู
วันนี้ก็เต็มกระต้าทุกคน
โตโค โตโคหนาวนี่
ซิเลอร์สาวโมโมเด้ โมโม
ค่อยเราได้น้อยกระมู
น้อยกับกระต้าเยอะทุกคน
ไปจะเลย
แต่ว่าแม่นบนมาแล้ว กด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  คุณ นี่ก็ซุกแล้วเนาะ โคแมงข้าม ทักทายสบายดีจ้าทุกคน
สวัสดีทุกคน
มื้อนี้ก็ไปหาหน่อไม้กับสาว
อ้อยหน้า ไปหาหน่อไม้ไปเบิ่งกันเลยว่ามันสิได้หรือบ่ได้
จ้า
ไป
ไปก็สายแล้วเนาะทุกคน มีหัวมันละได้หรือบ่เนาะได้ยินเขาว่าหลายคนแล้วเฮามาหานะแต่เฮานะมาตำหลังมูที่สุด
เก้าโมง หาเมื่อแถวนี้
ตอนนี้เฮาก็ มาฮอดตาหน่อไม้แล้วเนาะทุกคนแต่ว่าอยู่ในสวนค่ะ มีหัวมันละได้หรือบ่เนาะ สอยหน้าเฮาอะไรทั้งไปปะเฮ้ย
ได้ดอกนึงเฮ้ย นี่ทุกคนดอกนึงเห็นแล้วตอนนี้
ที่เหลือเออโด่งเยอะเนาะ
พากัน
นี่ทุกคนเห็นแล้วเนาะโด่งหนึ่งทุกคนนี่ นี่นี่ นี่เลย โอ้โด่งนี้ทุกคนนี่นี่นี่ โอ้โด่งนี้กับทุกคน นี่ทุกคน นี่จ้า หากสิซ่อมเอาเนาะทุกคน มันจังบ่ฮกปะเลอ ไปสามโดงทุกคนเอ้ย อ่ะสิเลาะไปเบิ่งฟ้านั้นอีก ตอนนี้สาวอ้อยนาก็ซ่อมหน่อไม้นะทุกคนเพราะว่าเพ้น ฮักเอาฮักเอาเซกาต้าแล้วจะได้เอามาซ่อมอยู่เนาะเนาะ นี่ทุกคน หน่อไม้ก็คือ ท้องโหยืนเบ้อแล้ว นี่จ้า เดี๋ยวจะเป็นแม่แล้วทุกคน นี่โดนมันเยอะเลย
ตรงนั้นมันก็เอาไปจักโต๊ะได้แล้ว
<laughs> พอจากต่อเห็ดต่อมัดเข้าแล้วทุกคนเลย นี่ อ่ะไปต่อ
เป็นค่ะ
ส่งดู โด่งมันมีเยอะแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าฝนตกเลย ถ้ามันแดดนะมันจะอ้อถอนบ้องหลายๆเนาะบัดนี้นะหอดตกเดือนนี้แล้วทุกคนเลย ถอนบ้องหลายๆแล้วก็คนกันเนาะ เกี่ยวข้าวการเกี่ยวข้าวแล้วก็ มีท่านขึ้นมาหามันกัน ดีตอนนี้ก็หาหน่อไม้เลาะแคมห้วยทุกคน
คุณแล้วว่ะ
เอาพาจิ้มเอาเฮ้ย ไม่ได้เอาเซมมา นี่ น้อยๆนะทุกคน นี่ทุกคนโดกบัมๆเลยเนาะเฮาสิเอามือแกงเลย จ้ะ นี่น้อยๆมันกัน โอ้ยน้ำน้ำ
มาลำแท้ทุกคนเข้ามาใส่
มาลำเอาเข่าเนาะทุกคนสาวไอ้นาว่ามาลำเอาเพราะว่า เฮามาสายกะมู่เนาะเพราะว่า เฮามานะเสียงป้าเขาเจ้าโทรมาแล้วป้าเรานี่นะ ตอนนี้ป้าเล่านี่ก็เข้าหามาแล้วเนาะทุกคนเฮามาซากะมู่เนาะ น่าจะแม่นเขาสาวลานอะไรทุกคนในหาก่อน เฮาก็เลยสิเป็นป้าหาเนาะเฮาสิขึ้นไปหาอยู่เทิงคุย สาวอันสาวไอ้นายเป็นผู้นำหน้าทุกคนเลย ขึ้นนี่บ่อ่ะขึ้นนี่ก็ขึ้น
มันจะให้ หลักลูกหกงานจากน้อยทุกคนเลย
<laughs>
ทำไมบ่งพวกจริง
นี่
มาถ่ายไหมทำไมดงง่ายนะทำไมบ่ง
นี่จ้ะปาเต้
นี่ทุกคนนี่ได้หลายแห่งทุกคน
ไม่หลายแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็เขากำลังเอาดงนี้ทุกคน นี่ทุกคนดงใหญ่แห้ง
นี่ทุกคนโด่งเยอะเลย ปอตอ โอ้ นี่ดงนี้ก็ทุกคนนี่นี่นี่ ปอตอ จะโดนบางเงี้ยบางเงี้ยมาทางนี้นะทุกคนเลย โอ้โห เสียงสาวไอ้นาฮักแห้งเต็ก
นี่ทุกคนดูก็ง่ายนะทุกคน ดูง่ายแห้ง
ชิเลอ ปอต
มันสีซ้ำแขนเขาแล้วทุกคนเลย
น้ำไม้เขาว่าเฮ้ย
ทำไมบ่ง
โอ้ดงนี้ก็
ทำไมบ่งหวานทุกคน
นี่ดงนี้ก็ทุกคน อือหือ ฟินมากฟังเสียงนะกะ โอ้ดงนี้ก็ นี่จ้า อือหือ นี่ทุกคน
ของเสียงแบบอาดอีดเลยนะ
นี่อันนี้จะเป็นหูกระปูแดงเนาะเพราะว่าเฮาไม่ได้เอาเสพมา
คือนี่
ป้าทุกคนดูนี่กะ อือหือ มากับสีซ้อมน้ำไม้ก่อนทุกคน
ตูห้าบ่แถวนี้แม่ให้เขาปันมาล้าน เฮ้ยสอง
สุดท้ายกะแมนเขาเซาลานหาก่อนทุกคน มือหน้าเสเอากระเสอันเอาเสพมาพร้อมทุกคนเลย หาจกกระปูเลย นี่ นี่ทุกคน ตอนนี้ฮากาซีบักเอาเนาะ มันขึ้นสูงเกินไปแล้วตัวนี้
ทำร้ายป่าได้นะเธอนะ
<laughs> บอ นี่จ้าโดนบังเยอะเลย อุ้ย โกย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  นี่ตัวที่เขาขึ้นไปอัน ฟันเอาเมื่อกี้นี้นะทุกคน มันขึ้นสูงเลย แต่กระบอย่อม เสียมาต้มทุกคน อู้ นี่จ้ะ นี่เลย หน่อไม้มันสูงมาแล้วทุกคนโอ๊ย หน่อไม้ หน่อไม้บ่งทุกคนเอ้ย จะมาพบกับข่าวสโมทุกคนนี่ แล้วก็สาลานกำลังปีนหอ ทุกคนมาบวบ มาบวบหน่อย เอามาสแกงทำไม ตอนนี้ก็พาเดี๋ยวเอามาตาป้าหน่อไม้แล้วนะทุกคนนี่ สิเบิกอันสาลานก่อน นี่ทุกคนเก่งมากเลยได้ปลาไหล
บ่ค่อยละได้น้อย มาแหงเนี่ย
เต็มกระต้า ซิเลอร์สาวไอ้หน้า
เขาได้กระเต็มกระต้าแล้วเอากระต้าน้อยกระมู
วันนี้ก็เต็มกระต้าทุกคน
โตโก โตโกนะเอานี่
ซิเลอร์สาวโมโมเด้ โมโม
ค่อยละได้น้อยกระมู
น้อยกับกระต้าเยอะทุกคน
ไปจะเลย
ตอนนี้ก็มาอามาซิดาทุกคนมาฮอตหน้าสาวลานเลยเนาะ
ได้
นี่
ได้แต่เลยเทแล้ว
ก็หิวข้าวเนาะทุกคน
มันไม่ไหวมันมันอยู่นี่ มันโหยมากมันนั้นเฉลิมสลาน
มา
แล้วพูดเริ่มมาอีสจังหมดแล้ว อืมนาพูนก็น้อยเยอะได้สู้
แม่นเอาไหม
ได้แม่แม่
โอ้ยกระปูแดง
ได้หลายแล้วนะทุกคนพ่อเลย
มันตาย
นี่สโมก็พอแล้วทุกคน ตาร้านก็พอแล้ว
เมื่อได้ทุกคนไว้บ้านนี้
มันไม่ดู เมื่อบ้าน
เมื่อแล้ว เมื่อบ้านมาเก่งอยู่บ้านเนาะ
แยกย้ายนะคะ
ต่อยนาพูดไปทายญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นมีจะได้เก่ง นี่หน่อไม้ครับกับทุกคน หน่อไม้บงหน่อไม้ไร ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ฮะกับโลกมาอันนั้นทุกคน ตอนนี้ฮะก็มาจากไปหาหน่อไม้ไปแล้วทุกคนเอ้ย นี่ทุกคนแมงข้ามนี่ทุกคน นี่ นี่เลย นี่ทุกคน อยู่เป็นคูก็มีนี่ทุกคนนี่นี่ นี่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  อยู่เป็นคูก็มีเนาะนี่ อันนี้สิเอิ้นว่าแมงข้ามทุกคนแต่ว่ามันอยู่ในกกระแตเนาะ นี่วันนี้ก็สิต่อยเลยทุกคน นี่ วันนี้เขาก็สิแกล้งคอนซะเลยทุกคน คอนก็ยากสุด นี่เลย เลยทุกคนแต่สิประมาณนี้แล้วแมงข้ามนี่ทุกคน นี่ สีเสื้อคองเนาะทุกคน ยังอยู่ตัวหนึ่งทุกคน นี่ทุกคน แมงข้าม ฮะ โดนละ ฮะ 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 นี่ทุกคน นี่เลยเนาะ นี่แมงข้าม นี่ตัวนี้กะ นี่ มันก็จะเจอคลองก่อนกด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 นี่ตัวนี้กะ แกงไม่คอนเซอร์งาที่มันจับแล้วก็ ล่นลงมาแบบนี้เลยเนาะทุกคน วือเมื่อกี้นี้บาทหนึ่งได้สี่โตเนาะทุกคนบัดนี้ห้าสิบไปวืออีก บัดนี้ซีวือขึ้นสู่กลางเก้าเนาะทุกคน นี่ทุกคนนี่ นี่เลย ตัวผู้เนาะสิคันมีห่าวนะสิเป็นตัวผู้นี่ทุกคน นี่ก็ทุกคน นายปิ่นทองแพลงอยู่นี่ ตัวนี้น้อยตัวนี้ก็ ตอนนี้ก๊กนี้ก็ เฮาต้อยเอาเมิดเท่านี้เนาะทุกคนมันนี้เฮาก็สิไปหาเบิ่งก๊กต่อไปเนาะก๊กอยู่พุ่นแหละ วันนี้เฮาก็มาฮอดก๊กนี้แล้วนะทุกคนแต่ก๊กนี้นะแป้น อยู่ในกลางเดินเขาเลยเนาะทุกคน พูนมีอยู่ได้ทุกคนนะตัวนั้นกับตัวบางเยอะนะพวก นะครูนะคะ มันพอดีว่าอยู่เป็นครูเป็นครูนะทุกคนสองครูเลย ตอนนี้ เราก็ลงมือเลยทุกคน นี่ทุกคนเราขึ้นไปเมื่อกี้นี้เนาะทุกคนเพราะว่า ขึ้นไปแล้วล่ะ มันล้นเนาะ ถ้าเราขึ้นไปสะเล่าอยู่เทิงบัดนี้ มันก็สิชนหญ้าเราก็เลยหายไปเห็นเราก็เลยใช้แผนเก่าคือเมื่อกี้นี้เนาะเราเอาค้อนวื้อเอาเลยทุกคน แบบมันลดลงมาแค่ได้เราไปเก็บเอาเลยเนาะ ถ้าเราขึ้นไปสะเล่ามันลดลงมาแล้วมันก็ลดชนหญ้าเนาะเราก็เลยหายไปเห็น เราก็เลยเอาแผนเก่า นี่ นี่ทุกคน ตัวบักเยอะเลยนี่ อยู่กับตัวแม่นะทุกคน โอ้ย นี่ ตัวแม่นะสีบ่มีเห่าเนาะตัวนี้ทุกคนนี่ ตัวนี้ก็ อืมอืม ตัวนี้เยอะเลย อืม นี่ ตัวผู้ลงก้อนนะทุกคนตัวนี้ตัวเมหากระลงตำลัง อืม นี่เลย เลย ตีนนะโค้งแห้งทุกคนนะ บัด จับมือแล้วก็ปีจนมีเยอะอ้อนี่ ปุ้ย นี่ นี่ จ้ะ นี่ ยังเห็นอยู่ทุกคน มาเบิ่งเนี่ยซะ ยุบแล้วค่ะ ถ้าปิดดึงแห้งนะคือเจ็บทุกคน อ้าวเกาะก่อนเกาะก่อนอืม กกที่สองเมื่อไปทุกคนไปต่อกกที่สามพูดเลยปะ อันนี้คือกกที่สามนะทุกคน แต่ว่า มีไม่แม่นแล้ว น่าจะเขาต่อยก่อนแหละทุกคนโอ้ยัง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  วู้ หล่นลงมาเป็นปึกเลยทุกคนเลย ทุกคน นี่ นี่ โกย โกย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 จับพี่เลยนี่ สลาวอีกบ้านหนึ่งทุกคน ทางพี่ไปนี่ ฮะ อู้ หลายคักทั้งก็ หลายคัก แต่ว่าแม่นบนมาแล้ว คือบนไว้แห้งทุกคนเลย นี่ กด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  มันนี่ค่ะกดที่สามมันก็ต่อยเมื่อแล้วนะทุกคน เป็นยังกซิเมอร์โคกินเลยไป้าย มาโคกินข้าวง่ายเลยทุกคนสายแล้วเนาะ มาหา มาตาหาหน่อไม้กับสิบโมงเลยทุกคน แล้วก็เฮาก็มาหา แมงข้ามโต้ ตอนนี้จักจักโมงยังมีได้เบิ่งเนาะ นี่ทุกคน สิเคยเยี่ยมคลอง นี่ นี่เลยได้หลายเติบทุกคน ก็คือขึ้นมาหาจับอยู่ในมือนี้เลยเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็คือโคกินง่ายเนาะ ตัวนี้ก็คือ เมื่อไว้กินเมื่อแรง ตอนนี้ก็เซอร์เกิดเป็นโน่แล้วแล้วก็ซิมา โคเลยทุกคน นี่ทุกคนอันนี้ก็ซุกแล้วเนาะ นี่ โคแมงข้าม มาทุกคนกินข้าว กินข้าวเทง ทุกคนแมงข้าม อันนี้ไข่เนาะ อืมทุกคน ทำมันไข่มันสิแซ่บกว่านี้ นี่มันแค่ไหนไข่ ไข่น้ำมันไปแล้วเนาะ มาหากับอ้อ นี่ทุกคน โคตัวเนื้อ นี่สิเป็นตัวแม่ แต่มันท่านได้ไข่ ถ้ามันไข่ตัวแม่สิมันกว่า ตอนนี้ตัวผู้มันก็ตัวแม่ ครับ ตัวนี้ตัวน้อยๆ อันนี้ก็คือบรรยากาศฝนตกทุกคน นี่ มาวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนสีผูกควายให้ทุกคนเบิ้งแล้วก็สีเกี่ยวยาแล้วก็เอาขึ้นมา ควายให้ทุกคนเบิ้งเนาะแล้วก็สิไปตึกป่านํแต่นี้คือฝนตกห้ามทุกคนก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าคันถ่ายกับโทรศัพท์สีเตะเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะทุกคนตอนนี้ก็ฝนยังตกอยู่เนาะตกลิ้นอยู่ตกลิ้นยังไม่ยากจากตัวนี้ทุกคน ตกตั้งแต่มือเว้นนี่แหละ